สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะ เก๋ก็อยู่กับ FC ของเก๋เองนะคะ
เอา FC แล้วเหรอเนี่ย
ชื่อน้องอะไรนะ ชื่อน้องอะไรนะ
ใกล้อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ สวัสดีนะคะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KAEYAA สาวเหนือสโลว์ไลฟ์นะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเก๋นะคะ เก๋จะมาทำคลิปสั้นๆของวันนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าเก๋ไปทำอะไรมาบ้าง จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้ในคลิปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ เก๋ก็ได้เข้าไปทำฟันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เชียงใหม่ 89 Dental Clinic นะคะ เก๋ก็จัดฟันที่นี่ได้มาประมาณ 3 ปีกว่าแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าฟันเก๋เนี่ยใกล้จะชิดหมดละ ประมาณสักอีกไม่นานนะคะ เก๋ก็คงจะได้ถอดเครื่องมือออกค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11 โมงครึ่งนะคะ เก๋กำลังนึกอยู่ว่าเก๋จะไปที่ไหนดี เก๋คิดว่าเดี๋ยวเก๋จะไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะคะ ดูว่าตอนนี้คือเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ห้าง ก็เริ่มเปิดกันแล้วเนาะ แต่ว่าห้างอะค่ะเขาก็ยังมีกฎระเบียบเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปก็จะมีการวัดไข้นะคะ มีการสแกนโค้ดนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ ก่อนเข้าไปใช้บริการในห้างเนาะ ยังไงก็ช่วยกัน safe นะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงปะเดี๋ยวไปด้วยกันว่าที่นู่นจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้เก๋ก็มาถึงเซ็นทรัลแอร์พอร์ตแล้วนะคะ เชียงใหม่นะคะ ก็คือเก๋มาจอดรถด้านในอาคารเนาะของห้างนะคะ ค่ะ เห็นไฟแวบๆไหมคะ ตัวนี้ เป็นแสงไฟรถนะคะ จากคันอื่นนะคะ ที่เขากำลังหาที่จอดกันนะคะ วันนี้นะคะแสงมาละ วันนี้นะคะ รถติดมากเลยค่ะ เก๋ขับมานี่คือแบบโอ้รถติด เดี๋ยวนะขอเปิดไฟช่วยนิดนึง พอได้เนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะ เก๋เข้าไปอาจจะไม่ได้คุยนะคะ เพราะว่าเก๋จะต้องนะคะ save ตัวเองนะคะ ด้วยการ เนาะใช้แมสนะคะ แมสนะคะค่ะ อาจจะเป็นการถ่ายภาพนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปในห้างด้วยกันเลยเนาะค่ะ ไปด้วยกันเลย
บาย
ค่ะ และก็ตอนนี้นะคะ เก๋มาอยู่ที่ร้านนะคะ ร้านพี่แดงเสริมสวยนะคะ ซึ่งเป็นร้านประจำของเก๋เองนะคะ ตอนนี้เก๋ก็ได้ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเก๋ก็จะไปที่ไหนเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะคะ น้องค่ะ เอาชานมมุกนะคะ หนึ่งแก้ว
หวานปกตินะคะ
หวานปกติค่ะ เจ้า ขอบคุณค่ะ แอร์ก็ เอาอุ่นค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เก๋ก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้เก๋ก็ค่อนข้างไปหลายที่เหมือนกันนะคะ จากที่ทุกคนได้เห็นในคลิปของเก๋นะคะ ก็จะมีไปทำฟันนะคะ มีไปเที่ยวห้างเนาะเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะ แล้วก็จะมีไปทำผม แล้วก็แวะไปห้างสรรพสินค้าแจ่มฟ้าพลาซ่านะคะ ซึ่งรายละเอียดก็คงจะตามคลิปนะคะ ที่เก๋ได้ทำขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็เหมือนเก๋ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แต่ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ อย่างหนึ่งคือแต่ละที่อะค่ะ โดยเฉพาะห้างนะคะ ห้างที่ตอนนี้เขาก็จะมีให้นะคะ สแกนนะคะ QR code เนาะ ยืนยันตัวตนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้บริการในห้างสรรพสินค้านะคะ ก็เป็นการ ป้องกันแล้วก็ช่วยกันเซฟเนาะในช่วงนี้นะคะ ค่ะ เก๋ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของเก๋นะคะ เก๋ก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ช่อง KAEYAA สาวเหนือสโลว์ไลฟ์ แล้วก็เพจ KAEYAA บน Facebook ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เก๋ต้องไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ตอนนี้นะคะ เก๋ก็อยู่กับ FC ของเก๋เองนะคะ ชื่อน้องอะไรครับ
ตังกา
ต้นกล้า ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
มาซาหลัง
อ๋อ พูด <laughs> น้องเขาอาจจะอายนิดนึงนะคะต้นกล้าโบกมือบายบายให้กับแฟนๆพี่เก๋หน่อย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะ เก๋ก็อยู่กับ FC ของเก๋เองนะคะ
เอาอีสี่แล้วเหรอเนี่ย
ชื่อน้องอะไรนะ ชื่อน้องอะไรนะ
แล้วก็อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่